จริงครับ เพราะเวลาเราช่องปากนะครับเราไม่สะอาด มีเหงือกอักเสบ หรือมีเหงือกเป็นหนอง หรือแม้แต่มีรากฟันอักเสบนะครับ ไอ้ตัวอักเสบเนี้ยมันมักจะเป็นการติดเชื้อของแบคทีเรีย ถ้าเชื้อโรคอันนี้มันเข้าสู่กระแสเลือด มันก็จะวิ่งลงไปติดเชื้อในกระแสเลือด และอวัยวะหนึ่งซึ่งเป็นอวัยวะอันตราย และมักจะติดเชื้อบ่อยๆ ก็คือที่ลิ้นหัวใจ ถ้ามันไปติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ ก็จะทำให้เราเกิดปัญหาของโรคลิ้นหัวใจได้ครับ เวลามีลิ้นหัวใจอักเสบเนื่องจากการติดเชื้อนะครับ ผู้ป่วยก็จะเหมือนกับการติดเชื้อของโรคทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะมีไข้ขึ้น อาจจะมีไข้หนาวสั่น และถ้าการติดเชื้ออันนั้นเนี่ยที่ลิ้นหัวใจเนี่ยไปทำลายลิ้นหัวใจ แล้วทำให้ลิ้นหัวใจนั้นปิดไม่สนิท ก็จะเกิดอาการของลิ้นหัวใจรั่วได้ อาการของลิ้นหัวใจรั่วก็คือหนึ่งเหนื่อยง่าย อาจจะมีขาบวม อาจจะเริ่มมีหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็ถ้าเหนื่อยมากๆขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีน้ำท่วมปอด ทำให้เราเหนื่อยหอบนอนราบไม่ได้ ก็แนวทางการรักษาของโรคลิ้นหัวใจอักเสบเนี่ยที่ถือเป็นมาตรฐานหรือเป็น standard เลยก็คือจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับทางน้ำเกลือที่ตรงต่อเชื้อโรคที่ติดเชื้ออันนั้นอย่างน้อย สี่ อาทิตย์ แต่ถ้าหากว่าการติดเชื้อนั้นมากจนทำลายลิ้นหัวใจแล้วทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบ ก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดแก้ไข เพื่อไปแก้ไขโรคไอ้ที่ลิ้นหัวใจที่ตีบหรือรั่วนั้น โดยการซ่อมลิ้นหัวใจหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจครับ